สวัสดีครับท่านผู้ชม ก่อนการลงตำแหน่งของประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอเมริกา ในวันที่ 20 มกราคมที่จะถึงนี้ ไบเดนได้ทิ้งทวนคลอดมาตรการสนับสนุนยูเครน และลดความสามารถของปูตินลง ซึ่งความเคลื่อนไหวของไบเดนดูเหมือนจะล่าช้าไม่ทันอกทันใจ และก็มีคำถามครับว่าทำไมไม่ช่วยยูเครนตั้งแต่เนิ่นๆ เพิ่งมาช่วยยูเครนก่อนจะหมดอำนาจ แต่ก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย ในขณะที่การมาของโดนัลด์ทรัมป์มีข่าวลืออย่างมากมายครับว่าทรัมป์มีกำหนดจะพบกันกับปูติน เพื่อพูดคุยยุติสงครามในยูเครน โดยนายดิมิทรี เปสคอฟโฆษกรัฐบาลรัสเซียแถลงว่า ประธานาธิบดีปูตินมีความยินดีหากทรัมป์ต้องการพบปะหารือด้วย โดยขณะนี้ยังไม่มีการติดต่อกันอย่างเป็นทางการต้องรอให้ทรัมป์เข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอย่างเป็นทางการเสียก่อน ซึ่งหากมีการเจรจาเกิดขึ้นจริง ปูตินก็คงจะยื่นข้อเสนอเป็นดินแดน ไครเมีย เคอร์ซอน ซาปอริเซีย โดเนต และลูฮาน และหากสหรัฐอเมริกาโดยการนำของทรัมป์ยอมรับข้อเสนอดังกล่าว หรือพยายามโน้มน้าวให้ยูเครนยอมทำตาม ก็เท่ากับว่าคำสัญญาว่าจะปกป้องเคียฟตามสัญญาบูดาเปสต์ก็เป็นเพียงแค่ลมปาก และจะไม่มีชาติใดเชื่อคำสัญญาของสหรัฐอเมริกาอีกเลย และเมื่อนั้นก็จะเกิดการแข่งขันในการครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ขึ้นทั่วโลก ซึ่งในระหว่างที่ยังไม่มีการเจรจาใดๆเกิดขึ้น สหรัฐอเมริกาและอังกฤษได้เพิ่มมาตรการคว่ำบาตรต่อรายได้ของรัสเซียที่สำคัญ และยังมอบเงินที่อายัดไว้ของรัสเซีย มอบให้กับยูเครนนำไปย้อนทำสงครามกับรัสเซียอีกด้วย โดยประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอเมริกา ประกาศมาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจรอบใหม่แก่รัสเซียเมื่อวันที่ 10 มกราคม โดยมุ่งเป้าไปที่บริษัทด้านพลังงานยักษ์ใหญ่ของรัสเซีย 2 แห่ง ได้แก่บริษัทก๊าซพรอมเนฟและบริษัทซูกูเนฟติกาส นอกจากนี้ยังรวมถึงเรือบรรทุกน้ำมันอีก 183 ลำ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในมาตรการคว่ำบาตรด้านพลังงานครั้งใหญ่ที่สุดต่อรัสเซีย ส่วนเป้าหมายก็เพื่อตัดแหล่งเงินทุนสำคัญของรัสเซียที่ใช้สนับสนุนการสู้รบในเหตุขัดแย้งรัสเซียยูเครน นอกจากนี้สหรัฐอเมริกายังคว่ำบาตรต่อบริษัท NIS ซึ่งเป็นผู้ให้บริการด้านพลังงานรายใหญ่ของเซอร์เบียด้วย โดยให้เหตุผลว่ามีความเกี่ยวข้องกับสองบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านพลังงานของรัสเซียดังกล่าว ขณะที่สหราชอาณาจักรก็ประกาศคว่ำบาตรสองบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านพลังงานของรัสเซีย เช่นเดียวกันกับสหรัฐอเมริกาจากเหตุผลเรื่องเดียวกัน คือต้องการหยุดแหล่งเงินทุนสำคัญที่ใช้สนับสนุนทางการทหารแก่กองทัพรัสเซียที่กำลังสู้รบกับยูเครนอยู่ ซึ่งนั่นจะส่งผลทำให้สินค้าด้านพลังงานของรัสเซียไม่สามารถขายให้อินเดียและจีนได้ โดยแหล่งข่าวด้านธุรกิจน้ำมันของรัสเซีย และโรงกลั่นน้ำมันของอินเดียชี้ว่า การคว่ำบาตรดังกล่าวจะส่งผลทำให้การส่งออกน้ำมันของรัสเซียไปยังผู้ซื้อรายใหญ่ในอินเดียและจีนต้องหยุดชะงักลงทำให้รัสเซียสูญเสียเงินรายได้หลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนนั่นทำให้เกิด feedback กลับมาแล้วครับ เมื่อรัฐบาลปักกิ่งได้สั่งห้ามเรือบรรทุกน้ำมันของรัสเซีย8ลำที่บรรทุกน้ำมันดิบราว16ล้านบาร์เรลเข้าเทียบท่าที่ท่าเรือซานตงท่าเรือรับซื้อน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ รวมถึงท่าเรือใกล้เคียงคือท่าเรือหรือเจ้าหยานไถและชิงเต่า ซึ่งจีนเป็นประเทศผู้นำเข้าน้ำมันดิบรายใหญ่ที่สุดในโลกเป็นผู้ซื้อน้ำมันดิบจากรัสเซียรายใหญ่ที่สุดตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 เนื่องจากชาติตะวันตกได้กำหนดมาตรการคว่ำบาตรรัสเซียอย่างหนัก และแม้ว่าจีนจะสวนมาตรการคว่ำบาตรโดยการซื้อน้ำมันดิบดังกล่าวแต่ด้วยมาตรการล่าสุด จีนก็ได้สั่งยกเลิกการซื้อน้ำมันดิบของรัสเซียและเมื่อเดือนที่แล้วรัฐบาลไบเดนได้กำหนดมาตรการคว่ำบาตรบริษัท35แห่งที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งน้ำมันจากอิหร่าน โดยจีนเป็นผู้นำเข้าน้ำมันดิบจากอิหร่านรายใหญ่ที่สุดโดยรับน้ำมัน 90% ของการส่งออกน้ำมันดิบของอิหร่าน โดยอิหร่านได้รับสินค้าเป็นการตอบแทนเป็นเงินสดเรียกว่าทั้งอิหร่านและรัสเซียกำลังเริ่มขาดเงินทุนในการทำสงครามในขณะที่ยูเครนกระทรวงการคลังของยูเครนก็ออกมาประกาศในช่วงเดียวกันครับว่า ยูเครนได้รับเงินสนับสนุน 3,000 ล้านยูโรหรือราว 106,000 ล้านบาทจากสหภาพยุโรปหรือ EU ซึ่งนำมาจากสินทรัพย์ของธนาคารกลางรัสเซียที่ถูกอายัดเอาไว้จากมาตรการคว่ำบาตรก่อนหน้านี้นอกจากนี้ EU ยังมีแผนที่จะนำเงินที่ได้จากสินทรัพย์ของธนาคารกลางรัสเซียที่ถูกอายัดไว้ มาใช้สนับสนุนเป็นเงินกู้แก่ยูเครนมูลค่า 18,100 ล้านยูโรหรือประมาณ 643,000 ล้านบาทภายในสิ้นปีนี้เพื่อให้ยูเครนนำเงินเหล่านี้ไปใช้สนับสนุนทางการทหารรวมถึงเพิ่มเสถียรภาพทางเศรษฐกิจและนำไปใช้ฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญ ด้านกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียก็ออกมาประณามการกระทำของชาติตะวันตกเกี่ยวกับเรื่องอายัดสินทรัพย์ของธนาคารกลางรัสเซียโดยเรียกการกระทำดังกล่าวว่าเป็นการโจรกรรมด้านเซอร์เบียพวกเขามีบริษัทพลังงานที่ใหญ่ที่สุดของประเทศนั่นคือบริษัทนาฟชนาอินดัสเทรียลเซอร์เบียบริษัทนี้ถือหุ้นโดยบริษัทก๊าซพรอมเนฟของรัสเซีย 50% และหุ้นอีก 29.87% เป็นของรัฐบาลเซอร์เบีย มาตรการคว่ำบาตรดังกล่าวจะมีผลบังคับใช้ในวันที่ 15 มีนาคมมันสร้างปัญหาร้ายแรงให้กับการดำเนินงานของบริษัทกลั่นน้ำมันและปิโตรเคมีของเซอร์เบียโดยขณะนี้ ชาวอาเซอร์ไบจานได้ระงับการจัดหาก๊าซจากแหล่งซาเดสนีสชั่วคราวโดยประธานาธิบดีอเล็กซานดรา วูซิสของเซอร์เบียกล่าวในการบรรยายสรุปว่าประเทศจะไม่ได้รับก๊าซ 1.7 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันอีกต่อไปโดยท่อส่งก๊าซดังกล่าวมีแนวเส้นผ่านตุรกีกรีซบัลแกเรียเข้าสู่เซอร์เบียที่เพิ่งเปิดใช้เมื่อปีพ.ศ.
2566 ท่อก๊าซเส้นนี้มันเป็นเครื่องรับรองความมั่นคงด้านพลังงานของภูมิภาค ท่อส่งก๊าซใหม่ยังมีแผนการวางแผนที่จะใช้ในการขนส่งก๊าซธรรมชาติเหลว LNG จากกรีซด้วย อย่างไรก็ตาม เหตุการณ์ปัจจุบันเน้นย้ำถึงความเปราะบางของประเทศบอลข่าน ซึ่งต้องพึ่งพาการนำเข้าก๊าซเป็นอย่างมาก นั่นทำให้ประธานาธิบดีวูซิสยกหูต่อสายถึงว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งจะเข้ารับดำรงตำแหน่งในวันที่ 20 มกราคมที่จะถึงนี้ หลังจากการเจรจากับฝ่ายอเมริกา ประธานาธิบดีเซอร์เบียตั้งใจที่จะพบกับผู้นำรัสเซียวลาดิเมียร์ปูติน โดยทรัมป์เสนอให้วูซิสซื้อหุ้นที่รัสเซียถือครองอยู่จากจำนวน 50% เพื่อขับรัสเซียให้พ้นทาง โดยทางเลือกดังกล่าวอาจทำให้เซอร์เบียผิดใจกับมอสโกโดยตรง แต่ทว่าเซอร์เบียนอกจากมีทางเลือกไม่มากแล้ว เซอร์เบียก็ตั้งใจที่จะเข้าร่วมกับชาตินาโต้ในอนาคต โดยพวกเขาผลิตกระสุนปืนใหญ่แบบลับๆให้กับยูเครน และเพิ่งออกมาเปิดเผยเมื่อปลายปีที่แล้วครับว่าเซอร์เบียผลิตกระสุนปืนใหญ่ป้อนให้กับยูเครนทำสงครามกับรัสเซียจริง ก็ประมาณครับว่าไม่มีใครกลัวบารมีของรัสเซียแล้วครับ ส่วนปัญหาความขาดแคลนด้านพลังงาน ยุโรปก็หันไปใช้แหล่งพลังงานอื่นแทนรัสเซียกับอิหร่าน แถมบีบประเทศอื่นให้ทำตามอีกด้วย นอกจากนี้ครับเซอร์เบียยังยกเลิกแผนซื้ออาวุธและอะไหล่จากรัสเซีย โดยเสนาธิการทหารสูงสุดของกองทัพเซอร์เบีย มิลาน โมสซิเลโอวิชได้กล่าวครับว่า การจัดหาอาวุธและอะไหล่จากรัสเซียจะถูกเลื่อนโดยไม่มีกำหนด ซึ่งเซอร์เบียมีอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ที่มีใบอนุญาตให้ผลิตกระสุนอาวุธที่ใช้เทคโนโลยีจากรัสเซียได้ด้วยตัวเอง วิธีการนี้ทำให้กองทัพเซอร์เบียสามารถใช้งานยุทโธปกรณ์ทางทหารส่วนสำคัญของรัสเซียต่อไปได้ นอกจากนี้เซอร์เบียยังหันไปใช้อาวุธจากชาติยุโรป โดยในเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว เซอร์เบียเพิ่งจะลงนามจัดหาเครื่องบินรบแบบลาฟาลจากฝรั่งเศสจำนวน 12 ลำ มูลค่าเกือบ 3,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ